Me at that time sixteen hundred fifty, and you said you would make that deposit. That'll be there to tomorrow, today. And you
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะเราจะเดินทางจากบ้านที่ลอสแองเจลิสหรือ แอล เอ นะคะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านเช่าที่เราเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นนะคะเนื่องจากว่าปัญหามันค่อนข้างที่จะเยอะแยะการเผชิญหน้าระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่ามีบ่อยครั้งปัญหาเกิดขึ้นตลอดเวลาและสำหรับวันนี้นะคะเรากำลังจะไปยื่นโนติสให้กับเขาเพื่อที่ว่าเขาจะได้ชำระเงินค่าเช่าให้กับเราซึ่งบางทีการจ่ายค่าเช่ามันก็มันก็จ่ายทุกเดือนแต่ว่ามันไม่ใช่ของเดือนนั้นๆมันเป็นการจ่ายย้อนหลังฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะมีทุกเดือนก็จะต้องมีการคุยโทรทวงถามตลอดระยะเวลาที่เขาเช่ามาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสามปีแล้วโอเคค่ะคุณผู้ชมนี่คือสภาพของภูมิอากาศภูมิประเทศของลอสแองเจลิสสู่เมืองพาล์มเดลเส้นทางลอสแองเจลิสพาล์มเดลแลนคาสเตอร์และนี่เราก็กำลังพาผู้ชมเข้าสู่เมืองพาล์มเดล
ค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะอันนี้เป็นบ้านเช่าหลังที่เราเคยมาค่ะที่แล้วที่มาเจอผู้เช่าที่มีปัญหานะคะแล้วก็วันนี้แฟนเข้ามาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะอ่ายื่น notice ด้วยตัวของเขาเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปหาทนายความด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกวันก่อนที่มาเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยติดปัญหาโน่นนี่นั่นเรื่องการชำระค่าเช่าซึ่งอย่างที่เราเรียนให้ทราบไปแล้วก่อนหน้านี้คือที่นี่ค่อนข้างจะมีปัญหาแทบทุกเดือนซึ่งจริงๆแล้วผู้เช่าที่นี่เนี่ยเขาจะอยู่กันคือแฟนทำสัญญาก็คือประมาณห้าปีสิบปีนะคะห้าปีสิบปีซึ่งด้วยความที่เป็นคนเช่าเก่าแก่เขาก็จะมีการโอนอ่อนผ่อนตามฉะนั้นสำหรับเที่ยวนี้ก็คงจะจะไม่เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือที่นี่เนี่ยเราจะขายภายในปีหน้าไม่เกินไม่เกินมีนาเมษาเราจะขายซึ่งเราก็เอ่อจะให้เขาออกไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะ renovate แล้วก็จะเอ่อลงใน Zillow นะคะซึ่งจริงๆเอ่อเอ่อเว็บของการซื้อขายที่นี่มันก็ค่อนข้างจะมีเยอะในสหรัฐอเมริกาแต่ด้วยความที่ว่าแฟนเขาจะใช้ของ Zillow นะคะแล้วก็โอเคค่ะถามว่าใจร้ายไหมไม่ใจร้ายเนาะที่นี่ก็ไม่เจอเขาด้วยเพราะเขาไปทำงานกันโอเคค่ะและเราก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามเราแล้วก็สำหรับความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์กับ คนที่จะทำธุรกิจ บ้านเช่านะคะว่าเราก็จะต้องเอ่อถามว่าเราเลือกลูกค้าได้ไหมเราเลือกผู้เช่าได้ไหมตอนแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ไม่ได้ถาม ลึกรายละเอียดเว้นแต่ว่าเขาทำตามสัญญาของเราเขาตกลงยินดีที่จะเราก็ทำแล้วมีคนมาเช่าบ้านเราก็ดีใจแล้วใช่ไหมคะโอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและอย่างที่เอ่ออย่างที่เราเคยเกริ่นกับคุณผู้ชมนะคะว่าบางทีการที่เราจะมาทวงค่าเช่าหรือการที่เราจะมายื่น notice เราก็เหมือนกับ เอ่อจะทำจะทำทีเป็นว่าเรามาสำรวจบ้านบ้างเรามาดูความเรียบร้อยของบ้านบ้าง
ไปยื่น notice
ซึ่งจริงๆนี่เราไม่ค่อยมานะคะแต่ว่าเนี่ยอย่างตอนเนี้ยแฟนเขาก็กำลังจะเอา notice ไปยื่นด้วยความที่ว่าสามีเขาจะอยู่ข้างในนะคะเขาจะเลี้ยงลูกอยู่ข้างใน
เราเห็นแล้วเราก็สงสารนะคะคุณผู้ชม
แฟนเขาจะไปทำงานแต่ว่า
อือฮึ คนเราแบบบางทีเขาไม่มีที่อยู่เนาะ
ด้วยความที่ว่าบางทีเนี่ยพอเราไปกด
ทำไงได้เราจำเป็นต้องขายเพราะว่า
ออดหน้าบ้านเขาก็จะไม่ออกมาต้อนรับเหมือนกับว่าเขาก็จะหลบเรา
มีปัญหาทุกครั้งเลยทุกเดือนทุกเดือน
ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือโทรศัพท์มาเขาก็จะไม่รับสายบ้างอะไรบ้างประมาณนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องทำด้วยวิธีนี้
เขาเขาติด notice ยื่น notice ที่ได้จากทนายนะคะแต่ว่าเราก็ต้องทำเพราะว่าเราก็ทำ เขาก็ติด notice ยื่น notice ไว้นะคะซึ่งจริงๆเราก็สงสารเขานะคุณผู้ชมแต่มันก็จำเป็นต้องทำ เราไม่กล้าเข้าไปใกล้เพราะว่าแฟนเขาแบบทำธุรกิจบางทีเขาก็ไม่อยากให้เราทำแต่ว่าเวลาเราทำคลิปเราก็แอบๆทำเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราเราทำคลิปนี้ลงยูทูบ <chuckles> ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงผู้เช่ารายนี้เขาจะยินดีย้ายออกจากบ้านเราไหมแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันนะคะโอเคค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะอันนี้อยู่ที่เมืองพามเดลนะคะถัดไปก็จะเป็นแลนแคสเตอร์ซึ่งเราจะมีบ้านเช่าคลิปก่อนหน้านั้นที่แลนแคสเตอร์อันนี้ที่พามเดลซึ่งเรามีอยู่สองหลังนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราอยู่ที่พามเดลไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ติด notice ไว้ที่หน้าประตู ประตูโรงรถบ้าง แล้วก็ประตูทางเข้าบ้านอีกที่หนึ่งอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจะเข้าเป็นประจำ ฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปต่อที่ law firm หรือสำนักงานกฎหมาย ซึ่งที่นี่เนี่ยจะเป็น ที่ที่แฟนเขาจะใช้ปรึกษาทางด้านกฎหมาย แล้วก็เผื่อมีอะไรนู่นนี่นั่น เราจะไม่ได้ทำแบบพละการวู่วามทำตามใจเรานะคะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็จะอิงกับหลักกฎหมายว่าโอเคนะ จากคุณไม่ได้จ่ายค่าเช่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามหลังจากที่เรายื่นโนติสไปเขารับทราบก็มีการติดต่อมาไหม ถ้าไม่มีเราก็จำเป็นที่จะต้องมีมาตรการขั้นถัดไป เพราะว่ามันทำให้เกิดความเสียหายกับเราผู้ซึ่งเป็น Landlord หรือว่าเป็นเจ้าของบ้านนะคะ บางทีบ้านมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย มีนู่นนี่นั่น ซึ่งหลายๆคนการที่จะทำธุรกิจบ้านให้เช่าหรือว่ามีบ้าน หลายๆหลัง
Me at that time sixteen hundred fifty
ก็บางครั้ง ใช่ว่าเรานั้น
and you said you would make that deposit.
จะ ซื้อมาด้วยเงินสด เราก็ จำเป็นที่จะต้อง
That'll be there to tomorrow, today.
แบบ mortgage มั่งแล้วก็มีการผ่อนจ่ายธนาคารบ้าง
And you
แฟนเขาไปสำนักงานกฎหมายนะคะแต่ว่าเราไม่ไป
ซึ่งหลายๆคนก็คงจะใช้วิธีนี้ เช่นเดียวกัน ฉะนั้นตอนนี้เราก็เดินทางมาที่สำนักงานกฎหมายในเมืองพามเดล
ค่ะเรานั่งอยู่ข้างนอก คือไม่อยากไปเจรจาหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ
ซึ่งไม่ได้ไกลกันมากแต่ว่าอันนี้เราก็จะนั่งรอแฟนเราอยู่ในรถ
และเดี๋ยวเราให้ ทำเอกสารเสร็จ
ซึ่งเราจะไม่
ค่ะคุณผู้ชมแฟนเขาก็เข้าไปที่สำนักงานกฎหมายนะคะ และตะกี้เนี่ย อ่า ผู้เช่าเขาก็โทรเข้ามานะคะ ซึ่งเราก็เห็นใจเขานะ เขาก็อ้างเหตุผลนู่นนี่นั่น ซึ่งตามความเป็นจริงเนี่ย เวลาแฟนเราโทรไปแล้วมัน missed call เขาก็ไม่โทรกลับ มันคือเหตุผลของผู้เช่าทั่วๆไปเลยนะคะ ที่อ้างเหตุผลว่า โอ๊ย นู่นนี่นั่น ฉันติดปัญหานู่นนี่ ฉันทำงานนู่นนี่ แต่ถ้าใครใจอ่อนก็จะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย แฟนเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเหตุผลนู่นนี่นั่นที่เขาแบบอ้างกับเราสารพัด ฉะนั้นตอนนี้แฟนเขาก็มาที่สำนักงานกฎหมายด้วยการที่ว่า อ่า โอเค มันก็จะมีข้อความหรือว่ามีเป็นเอกสารที่จะต้องมีผลบังคับนะคะ ค่ะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกบ้านหลังหนึ่งในเมืองเนี้ยนะคะที่แลนคาสเตอร์ ซึ่ง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับผู้เช่า แต่ว่าผู้เช่ารายนี้ก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน แต่ว่าสำหรับวันนี้เราจะไปด้วยความที่ว่าไปถ่ายรูปเพื่อส่งให้กับบริษัทประกันภัย ซึ่งเขาก็จะมีประกันภัยบ้านนะคะ ทุกๆปีเขาก็ต้องส่งให้ แล้วก็เอ่อมีอะไรที่มันเพิ่มเติมมานู่นนี่นั่น ซึ่งเขาจะคำนวณเป็นแบบที่จะต้องเก็บเบี้ยประกันกับเราเป็นรายปีเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ตามนะคะ คงจะกลับบ้านแล้ว หลังจากนี้ไปถ่ายรูปที่บ้านอีกหลังก็กลับบ้านแล้ว โอเคค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคือทำไมต้องมีแบบคลิปที่เกี่ยวกับบ้านเช่าบ่อยๆ ด้วยความที่ว่าเรามาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเราไม่ได้ทำงานเนาะแล้วก็แฟนเขาก็ทำธุรกิจบ้านเช่านี่มาค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็เป็นเวลาที่แบบนานเกินกว่า สามสิบ ปี ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราพบปัญหาที่เราพบก็คือเหมือนเป็นปัญหาทั่วๆไป แต่ว่ามันก็หลีกหนีไม่พ้นถ้าเรายังทำธุรกิจนี้อยู่ แต่ยังไงก็ตามนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ทำธุรกิจบ้านเช่าหรือว่าที่กำลังจะทำนะคะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ได้ข้อคิดแง่คิดดีๆสำหรับคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปบางทีการเดินทางออกจากบ้าน ครั้งหนึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องหาเรื่องไปว่าโอเคนะวันนี้ฉันจะไปทำอะไรด้วยความที่ว่า บ้านเช่าของสามีนี่ส่วนมากจะอยู่ที่เมืองพาล์มเดลแล้วก็ที่แลนแคสเตอร์ ฉะนั้นเวลาเราไปเราก็จะพ่วงสามหลังสี่หลังไปด้วยกันเลยว่าหลังเนี้ยไปทำอะไรไปถ่ายรูป ไปตรวจความเรียบร้อย หาเรื่องหรือว่าวิธีที่จะไปทวงค่าเช่าเขาบ้าง หากเขาบิดพลิ้วเรา ฉะนั้นขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งที่รับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆนะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย